อ่ะพี่โปครับผมรับบทตี๋ใหญ่ครับผม
ครับ
กดดันตัวเองอะไรขนาดไหนบ้างครับ
เอาจริงๆไม่กดดันเลยนะ เพราะว่าพี่อุ๋ยแล้วก็ทีมก็ดี จริงๆแล้วพอแล้วพอพี่อุ๋ยเขาพี่อุ๋ยเขาโตมากับยุคนั้นพอดีครับเขาก็
เราต้องมายุคนั้น
<laughs> จริงๆเขาโตมายุคแบบตอนนั้นเขาเด็กๆ
เออเออเออ
เพราะเพราะเขาบอกว่าความทรงจำเขาอะตอนที่เขาไปโรงเรียนอะเขาเห็นตำรวจกำลังจับพี่ตี๋ใหญ่อยู่
อ่า
โรงโรงโรงเรียนวัดเขมาตรงนั้นนะครับ
ขึ้นมาครับ
ใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบบอกให้โดนกลับบ้าน แล้วเขาก็สามารถเล่าความรู้สึกต่างๆเล่าช่วงเวลากับเพื่อนได้อย่างได้อย่างอินอ่ะแล้วเราก็เลยเหมือนเข้าใจว่าในยุคนั้นโทรศัพท์มันน้อยอะไรเงี้ยครับแล้วมันเลยเหมือนต้องเจอกันมากกว่าเขาก็เล่าเล่าเล่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรามั่นใจครับ
ตอนที่พี่เขาเสนอตัวเลิกขึ้นมาให้เราตอนนั้นความรู้สึกของเรามันเป็นยังไง
คือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะที่คุยกันอ่ะก็เหมือนที่เขาเล่าอ่ะว่าเขาก็มองตาเราจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าโอเค ลองไปดูบทตีมานะเสร็จปั๊บก็ก็แยกจากกันไปก็ถ่ายรูปมาเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วโปก็ไปฟังเรื่องราวของพี่พี่ตีมาไปฟัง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 แล้วโปว่าเหมือนโปเริ่มเห็นหน้าเขาแล้วโปเริ่มเห็นภาพเขาแล้วเห็นบุคลิกท่าทางเสร็จปั๊บเขาถามแล้วว่าเฮ้ยอโปชอบการแสดงอ่ะอโปลองบทเลิกดูไหม
อ๋อ
เลิกคือเพื่อนของตีแล้วเขามีวิธีการเล่นต่างๆอ่ะให้โปเล่นมากมายเพราะตัวละครเนี้ยเขาเขาสร้างขึ้นมางั้นแปลว่าพอพอมันไม่มีอยู่จริงอ่ะอโปเล่นอะไรหลากหลายอโปอยากลองไหมแต่โปรู้สึกว่าเฮ้ยโปอินกับพี่ตีใหญ่ไปแล้วอ่ะ
เออ
แล้วโปรู้สึกว่าเหมือนโปเริ่มเห็นเขาชัดแล้วแล้วโปรู้สึกว่าโปอยากเล่นตัวพี่ตีใหญ่นี่แหละอืม
กับความกับความเป็นสุขุมนุ่มสุภาพที่เราต้องแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตัวเราต้องยังไงบ้าง
มันมันเป็นความยากนะเพราะจริงๆแล้วโปอ่ะเป็นโปว่าโปพูดเก่งกว่าพี่ตีมันเลยเป็นความยากก็แบบเราเราจะถ่ายทอดจะสื่อสารยังไงให้ตัวละครอื่นๆหรือคนในฉากอ่ะเข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรจะเดินทางไปไหนแต่พอเราฟังเรื่องราวเขาไปเยอะอะเออมันมันมันเป็นไปได้ที่เขาพูดน้อยเพราะว่าเหมือนคนรอบตัวเขาบอกว่าตัวจริงเขาพูดน้อยแล้วเขาสุภาพแต่เวลาเขาทำอะไรแล้วเขาทำเลยอ่ะเออแล้วพอพอมันเหมือนมันเล่นไปเรื่อยพอมันนั่งอ่านชีวประวัติเขาไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราเชื่อแล้วว่ามันเป็นงั้นจริงๆแล้วเราก็เลยอินพออินเสร็จปั๊บเราก็เลยสร้างบุคลิกท่าทางเขาขึ้นมาสร้างองค์ประกอบต่างๆรวมถึงแว่นสีเหลืองที่ปาดเปรียวคล่องแคล่วไปได้ทุกที่ใส่เสื้อยีนแล้วก็เป็นกางเกงขาแฟร์หน่อยให้มีความเซ็กซี่แล้วก็หล่อเข็มขัดขึ้นมาใหม่ให้มันเส้นเล็กที่ทุกอย่างมันต้องแบบมันไม่ใช่ของหาง่ายอ่ะเพื่อบ่งบอกตัวละครเขาตั้งแต่คนแรกเห็นว่าอันเนี้ยคือตี๋ใหญ่ที่คล่องแคล่วปราดเปรียวแล้วก็มีความเซ็กซี่แล้วผมรู้สึกว่า
อินไหม ใช่
อันนี้คือตี๋ใหญ่ในยุค สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าพอมัน on ใน Netflix อะครับ on กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศอะแปลว่าหลายๆ หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกอะหรือหลายเมืองอะเขาก็ไม่ได้รู้จักว่าตี๋ใหญ่คือใคร
เออ
เขารู้แค่ว่าตำรวจจับโจร
เออ
งั้นเราจะสร้าง character ของโจรเนี่ยในยุคนี้มาเป็นยังไง ที่แบบเห็นปั๊บแล้วเข้าใจเลยเขาบุคลิกท่าทางเป็นไง แล้วคนก็ยังดูต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
character นี้กับ costume ตัวโปเองก็มีส่วนร่วมในการดีไซน์มันขึ้นมา
ใช่ คือโปก็เหมือนแบบกราบขอพี่อุ๋ยแล้วแบบโปแบบชอบเสื้อผ้าแต่เด็ก โปแบบว่าเปิดตู้เสื้อผ้าพ่อแม่แล้วเอามาลองตั้งแต่เด็กโป happy มากโป แล้วโปก็อินในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ มาก โปขอร่วมทำได้ไหม เขาว่าโอเค จอย เปิดโอกาส โปก็แบบศึกษาอย่างเต็มที่ก็โชคดีไปหารุ่นพี่ ที่เขาแบบเก็บเสื้อผ้าเก่าๆอยู่แล้วนะฮะเราก็เอา pattern มาแล้วแบบเอ้ยแบบไหนวะที่มันเป็นตัวละครพี่ตี๋ใหญ่ที่สุด แล้วเอามาใส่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 โอเค อันนี้แหละ แล้วก็แล้วก็มีทีมงานมาช่วยอะไรครับก็หาเสื้อผ้าแล้วช่วงนั้นมันเป็นมันย่างที่มันเป็นช่วงสงกรานต์การไปหาเสื้อผ้ามือสองตามตลาดมือสองอ่ะคือมันปิดหมดเลยไงแล้ว
เออ ณตอนนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วโรงงานก็ปิดคือเสื้อยีนที่ใส่ในเรื่องอ่ะได้ก่อนวันถ่ายหนึ่งคืน
อ๋อ
โลเข้าโรงฟอกนี่นั่นน่ะแบบโหต้องไปขอร้องกันแบบเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ทุกอย่างอ่ะรวมถึงแว่นพอเสร็จปั๊บพอเดินเข้าฉากอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือพี่ตี๋ใหญ่
กลับมาแน่ยีนวินเทจแฟชั่นนี้
ครับขา flare ความเซ็กซี่งั้นช่วงนี้เวลาโปไปงานที่ไหนโปก็จะแต่งตัวอย่างเงี้ย
เออเออ
ให้ปลดกระดุมหน่อยให้เขามีความมีความ masculine มีมีความแมนมีความเซ็กซี่หน่อย
อ่ะแล้วกับงานตอนนี้ครับผมงานงานนอกประเทศของเราเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็สนุกสนานครับนี่นี่เพิ่งกลับมาจากงาน Johnnie Walker
เออเออ
อโปโตแล้วครับอโปดื่มเหล้าแล้ว
เออ
<laughs> ดื่มเหล้านอกประเทศนะวงเล็บที่สิงคโปร์ที่สิงคโปร์
เออเออ เป็นไงครับความตื่นเต้นกับเรียกก้าวของก้าวของการออกไปทำงานนอกประเทศของเรา
<laughs> แล้วก็
มันเติบโตขึ้นงานงานที่มันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยของเราเป็นยังไงบ้าง
อืม โปว่ามันก็เหมาะสมกับวัยนะครับคือเหมือนพอโปเหมือนพอโปเข้าเลขสามแล้วอะโปก็คือวิธีการใช้ชีวิตคือโปโปโปเป็นคนแบบชอบความสดใสชอบความสนุกแล้วโปเลยรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตอย่างสนุกและสดใสอะเชื่อว่ามันก็ให้พลังใจกับคนว่าเฮ้ยการขึ้นเลขสามมันไม่ได้แปลว่า อยู่ต้องแบบแก่แล้วยังสามารถสดใสกับชีวิตได้อยู่ยังแบบยังพร้อมเฮฮายังเต็มที่กับชีวิตได้อยู่อะไรเงี้ย
เออ เพิ่งจะครึ่งเพิ่งจะเรียกวัยรุ่นตอนตอนต้น
วัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนต้นเออวัยรุ่นตอนต้นเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ
เออ เออเออเออวัยรุ่นตอนต้นอะไรก็งานที่ไปถ่ายไว้
วัยรุ่นตอนต้น
on แล้วด้วย
งานที่ไปถ่ายไว้ก็ก็ก็ on แล้วก็มีอืมชายเดอะซีรีส์แล้ว on แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร on แล้ว
ไม่รายรายการรายการ
รายการที่ไปโปรโมทอ๋อรายรายการเอ่ออะไรนะ
ถ่ายเยอะถ่ายถ่ายเยอะถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
อ๋อที่ไปนิวซีแลนด์อะไรนะ
เออ
โอเค What a Trip ก็ไปถ่ายกับเอ่อพี่พี่เฉินปอลิงแล้วก็เยลโล่นะฮะเขาเป็นคนเป็นคนไทเปก็คือมันน่ารักนะ
เออเออ
เรารู้สึกว่าคือคือคืออย่างโปไม่ได้คล่องภาษาขนาดนั้นแล้วเขาก็แบบอ่าพูดได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยมันรู้สึกว่า แปลว่าความจริงใจอ่ะมันสามารถเชื่อมถึงกันได้ โดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้ต้องพูดภาษาเดียวกันได้ แต่เราใช้ความจริงใจเนี่ยในความในความน่ารักเนี่ยสื่อสารกัน
สื่อสารกันเออ ได้อะไรใหม่ๆกลับมาบ้าง
ก็ได้เห็นได้เห็นแกะนิวซีแลนด์ครับ ได้กินแซลมอนนิวซีแลนด์อร่อยมาก
เออ
เราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะความความตั้งใจอ่ะมันเป็น universal ที่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกอ่ะเราใช้ความตั้งใจใช้ความน่ารักใช้ความนอบน้อมเนี่ยทำงานไปจอยกับคนได้ทั้งโลกจริง ๆ เอออย่างล่าสุดเจอพี่ลีดงวุก
อ่ะ
น่ารักมาก เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่สุภาพแล้วก็แบบถ่อมตัวมาก
จอยด้วย
แล้วเป็นคนแบบง่ายๆ สบายๆอ่ะเราเรารู้สึกว่าน่าเอาแบบอย่างเจ๋ง
เป็นไงบ้างกันนะตอนนี้คือเขาเรียกแฟนอินเตอร์ของเราก็มากขึ้นจากที่งานของเรามันออกไป
จริง ๆ ก็ดีใจนะครับ
จากจากเยอะอยู่แล้วนะ
ครับโอ้ขอบขอบคุณมากๆครับ จริง ๆ ดีใจมากที่หลายคนเขาได้เขาได้รู้จักเรา แล้วเขาก็ได้เห็นว่าเราเป็นคนไทย คือโปคือโปรักความเป็นไทยมากอะแล้วพอเขาเหมือนพอติดตามก็ได้เห็นความเป็นไทยที่มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ดีใจอยากให้คนได้รู้จักวัฒนธรรม ได้เห็นความสวยงาม ได้เห็นความน่ารักของคนไทยมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ว่าคนไทยก็ก็น่ารักอะแล้วก็เก่งด้วย
อ่ะปิดท้ายแฟนคอนสิบห้านี้ครับผม
โอ้แฟนคอน สิบห้า นี้รับรองว่าในช่วงตอนต่างๆ ที่ยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในคอนนี้ หรือว่าอะไรใหม่ๆ ก็ก็ได้ดูในคอนนี้
เช่น
เช่น
เต้นแล้ว
ธัน ธันวา <laughs> ธันวาติงขอโทษ <laughs> เออ แล้วก็ก็ก็จะมีร้องเพลงก็ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูกันว่าความสดใสความมันที่อยู่ในในในแฟนคอนเป็นไงบ้าง คือเราเดินทางไปหลายที่มาก จริงๆก็มีที่ออกมาแล้วคือฉงชิ่งใช่ไหมไปที่ฉงชิ่งแล้วก็ไปมาเก๊า
แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปที่ไหนนะบราซิลไปบราซิลไปต่างๆนี่ครับ ก็รอติดตามกันครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
เฮ้ยแต่ที่สำคัญตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร
เอ้ยเออ
สิบสาม พฤศจิกายนนี้บ่ายสองดูพร้อมกันแล้วก็แฮชแท็กว่าตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรหรือว่าตี๋ใหญ่ born to be bad ที่ใหญ่ born to be bad
เออ
ออนมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกชูชุง
เออโอเคอันนี้อินเสิร์ตจ้าขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้ insert ใช่ไหมครับ
ไปไป